ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนเบื้องลึกถาวรนำทีมทนายช่วยสถาบันทิศทางไทย ประกาศใช้ทุกวิถีทางสู่อำนาจทักษิณและตำรวจไซเบอร์คุกคามสื่อ จากกรณีตำรวจไซเบอร์ค่ะได้มีการนำกำลังบุคคลบ้านผู้ประกาศของสถาบันทิศทางไทยท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำเกินกว่าเหตุ ภายหลังจากที่นายทักษิณมีการส่งทนายแจ้งความจากการนำเสนอข่าว ซึ่งทางด้านของเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการเร่งดำเนินการล่าสุดข่าววันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายถาวรเสนเนียม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และอดีตอัยการได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง Facebook ถาวรเสนเนียม โดยมีหัวข้อว่า ถาวรเสนเนียมฟันธง ท้าทายอำนาจทักษิณ รับเป็นทนายให้สถาบันทิศทางไทย สู่คดีหลังตำรวจไซเบอร์บุกคุกคามสื่อสำหรับเนื้อหาที่นายถาวรค่ะได้มีการเปิดเผยเอาไว้ผ่านทาง Facebook ระบุว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกสอท นับสิบนายเข้าค้นบ้านของนางสาวใหญ่ยิกา อธิคุปธนวัฒน์ผู้ประกาศข่าวจากสื่อ YouTube The Critics ของสถาบันทิศทางไทยซึ่งเป็นการดำเนินการตามหมายศาลในฐานะพยานและการค้นหาหลักฐานโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนางสาวใหญ่ยิกาไปที่บกสอทโดยไม่รอให้ทนายความไปถึงซึ่งก็เป็นการดำเนินการที่ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับการคุกคามสื่อมวลชนที่มีบทบาทในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทนายความมาร้องเรียนว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จผ่านระบบคอมพิวเตอร์โดยยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหากับผู้ใดแต่การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดคำถามถึงการใช้กำลังเกินควรและการละเมิดสิทธิของบุคคลในการได้รับการปกป้องจากการคุกคามโดยเฉพาะการขนกำลังเจ้าหน้าที่ถึง สิบ คนไปที่บ้านของผู้ประกาศข่าวซึ่งเป็นเพียงผู้ประกาศเท่านั้นไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทำให้หลายฝ่ายมีการตั้งคำถามถึงเหตุผลที่มีการบุกค้นต้องใช้กำลังมากมายถึงขนาดนี้นายถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวแสดงถึงพฤติกรรมที่คล้ายกับการข่มขู่คุกคามสื่อมวลชนซึ่งไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลควรส่งเสริมในฐานะผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในด้านการต่อสู้ทางการเมืองและกฎหมายนายถาวรจึงตัดสินใจรับเป็นทนายความให้กับสถาบันทิศทางไทย และจะยืนหยัดเคียงข้างในฐานะผู้สนับสนุนการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ทำงานบนพื้นฐานของความจริงไม่ใช่การใส่ร้ายหรือโจมตีโดยมิชอบเพื่อประโยชน์ของสาธารณะและพี่น้องประชาชนการตัดสินใจของนายถาวรในครั้งนี้ถือเป็นการท้าทายอำนาจของทักษิณชินวัตรและเป็นการยืนยันว่าไม่มีใครสามารถข่มขู่หรือปิดปากสื่อมวลชนที่มีจรรยาบรรณได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นกำลังทางการเมืองหรืออำนาจการสืบสวนใดๆก็ตามด้วยความเชื่อมั่นในความยุติธรรมและการตรวจสอบที่เป็นธรรมนายถาวรพร้อมทนายความของเขาจะใช้ทุกวิถีทางในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องและปกป้องสิทธิของสื่อมวลชนที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไปการดำเนินการในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกฎหมายแต่เป็นการยืนหยัดในสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการตรวจสอบอำนาจที่มีอยู่ในสังคมอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันใน Facebook สนธิยานสตอรี่ของนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมประธานกรรมการสถาบันทิศทางไทยได้โพสต์แบนเนอร์ถึงกรณีตำรวจไซเบอร์ว่าขอบพระคุณพี่ถาวรเสนเนียมที่จะรับเป็นทนายให้ถ้าตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีผมสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มวลชนพรึบเจ้าหน้าที่ขนแผงเหล็กรถขวางสะพานชมัยมรุเชษฐ์อดีตบิ๊กนปชสวนกลับทักษิณเสื้อแดงไม่ยอมเอาชีวิตแลกให้อีกแล้วจากที่มีการรายงานค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดพิษณุโลกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวในการลงพื้นที่เพื่อพบปะกับมวลชนว่าติดหนี้ไว้นานกลับมาก็จะมาเจอบ้างจึงมาเยี่ยมเยือนไม่ใช่การหาเสียงต่อไปก็จะเดินสายเยี่ยมเยือนเป็นภูมิภาคอีกทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวมีการถามถึงสิ่งที่มาพูดในวันนี้นายทักษิณกล่าวว่าจะเน้นเรื่องการให้เกิดความรักความสามัคคีเพราะตอนนี้ประเทศต้องการให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันทำงานให้กับประเทศเพราะประเทศบอบช้ำมามากแล้วปล่อยต่อไปไม่ไหวและยืนยันว่าไม่ได้เป็นการปลุกกระแสคนเสื้อแดงให้กลับมาและไม่ได้เป็นการปลุกให้เกิดความขัดแย้งในประเทศอย่างแน่นอนมีแต่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดล่าสุดค่ะวันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live โดยมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญระบุว่าชวนประชาชนมาร่วมแสดงพลังต่อต้านรัฐบาลคาสิโนและการพนันออนไลน์ที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้พร้อมประกาศไล่รัฐบาลไม่สามัคคีทักษิณต้นคิดสร้างบ่อนคาสิโนขึ้นกลางกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวสำคัญในต่างจังหวัดของไทยนายจตุพรย้ำว่าคำพูดเรียกหาความสามัคคีในหลายครั้งนั้นเป็นการพูดที่หาสาระไม่ได้ของนายทักษิณไปพูดกับคนเสื้อแดงภาคเหนือตอนล่างนั้นเป็นการขับเคลื่อนเพื่อปลุกคนมาสนับสนุนตัวเองแต่ไม่เชื่อว่าคนที่จะมาชุมนุมจะเอาชีวิตมาแลกให้แบบเดิมอีกเพราะทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เคยเอาชีวิตไปแลกให้แล้วอีกอย่างประชาชนมีความคิดความอ่านและเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่กับลมลวงประชาธิปไตยของพรรคเพื่อไทยจนไม่มีทางออกเมื่อใช้ระบบสภานายกต้องรับผิดชอบกับสภาแต่กลับให้ความสำคัญกับสภาน้อยมากยิ่งมาต่อรองเวลาอภิปรายกับฝ่ายค้านเหมือนกับการซื้อไข่ไก่ให้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงขาดตัว ถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่การเมืองเป็นความกล้าหาญมานั่งเป็นนายกต้องถูกสภาตรวจสอบได้ขณะที่ความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งก็เป็นวันค่ะที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.โดยเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงเหตุการณ์ต่างๆในวันนี้หลายเหตุการณ์ด้วยกัน สิบแปด มีนาเยี่ยมนายกหยุดบ่อนคาสิโนทำเนียบรัฐบาลอ้าวท่านนายกปิดถนนแล้วพี่น้องสมาพันธ์เพื่อการเกษตรแห่งประเทศไทยหรือว่าสกท.รวมทอดกฐินรัฐบาลชินวัตรด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีทางผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามกรณีที่สหรัฐอเมริกาจำกัดวีซ่าของเจ้าหน้าที่รัฐของไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งตัวอุยกูร์กลับจีนว่ามีชื่อของนายกด้วยหรือไม่โดยนางสาวแพทองธารถามกลับว่ามีไหมคะผู้สื่อข่าวจึงมีการถามย้ำว่ามีรายชื่อนายกอยู่ด้วยหรือไม่นายกกล่าวย้ำว่ายังไม่มีและยังไม่ทราบอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีมีวาระเพื่อพิจารณา สิบสอง เรื่อง วาระเพื่อทราบไม่มีข้อทักท้วง ยี่สิบห้า เรื่อง เพื่อทราบ หก เรื่อง เพื่อทราบข้อมูล สอง เรื่อง คณะรัฐมนตรีแจ้งลาประชุม สอง คน ก็คือ หนึ่ง นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สอง นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ